สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่เก๋โค้งสุดท้าย เพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงฝันแบบใดก็ลองไปติดตามเลขแม่เก๋นะครับ ชื่อว่าฝันเห็นสัตว์ใหญ่ สัตว์ชนิดนี้น่าจะมีโชคแน่นอนนะครับ ลองไปติดตามว่าฝันแบบนี้ได้ตัวใด ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็มาตามแนวทางแม่เก๋อีกครั้งเนาะ เป็นโค้งสุดท้าย
จ้ะ
มื้อวานก็ฝันดีดีนะ เป็นตามีโชคอยู่ ก่อนเราจะฟังฝันใหม่เพิ่นก็มาฟังฝันเก่าก่อน เพราะว่าเลขลาวมันมีหลายมื้อเด้
จ้ะ
มีแค่สองมื้อ คือมื้อวานกับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อออกเนาะ
จ้ะ
เอาแม่เก๋ฝัน มื้อวานฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าปู่มาโยนเหรียญบาทให้ เหรียญบาทที่มีรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 กับรัชกาลที่ 8
อยู่นำกัน
อยู่นำกัน แต่ว่าเป็นพระหนุ่ม
พระหนุ่ม
แล้วก็ข้างหลังเป็นธงชาติ
ธงชาติ คล้ายธงชาติบ่
จ้ะ แล้วพอเกสาธุ แล้วเกใส่กระเป๋า เอาใส่กระเป๋าแล้วเกย่างถอยมา งูน้อยมาแต่ไสบ่ว่าพันขา แล้วก็ขึ้นมาพันแขนเก เกก็ซิดออก ซิดออก แต่ว่าบ่ออก ซิดออกแล้วเกก็กรีด กรีด กรีด พอเก
ถอยออกมา
สลัด สลัดแล้วถอยออกมา งูโตใหญ่ๆ ที่เคยพันโต พันคอเก แต่พัน มาแต่ไสบ่จะมาพันโตเกไว้ พันโตเก
อีกคือเก่า
อ๋อ ทั้งงูน้อยงูใหญ่ <laughs> เต็ม รอบเกไว้น่ะ รอบเกไว้จ้ะ แล้วเกก็กรีดกรีด แล้วพอมันจังหันมาหาเก เกก็สลบ แล้วเกก็ตื่น
สลบในฝัน ว่าไงเนาะ
ก็ตื่น ดีใจ
ก็ถือว่าฝันดีเนาะ
จ้ะ
บาดนี้เขาก็ลงไปแล้วเนาะ พิธีฝันน่ะเนาะ เป็นธงชาติว่าเด่นข้างหลัง
จ้ะ
ก็เพิ่มเนาะ สิหลายอ่ะ บ่แน่เด้นะครับ ถือว่าฝันดี เอาโชว์ฝันแรกก่อน น้องเบิ่งฝันใหม่เนาะ เอาเบิ่งฝันแรกก่อนเด้อนะครับ จักหน่อยเนาะ ฝันแรกตี 9 ตีให้ 891 890 นะครับ อายุแม่เก๋ 42 43 ออกเมื่อวานนี่ออกอันฮานอยปกติ 43 80 ออกลาวสตาร์เนาะ
จ้ะ
นะครับ เกิดวันที่ 25 มิถุนายน 2525 นะครับ หมอรวยตีให้เป็น 89 91 90 18 79 เนาะ ตีง่ายๆ เป็น 79 นำนะครับ
จ้ะ
บัดนี้แม่เก๋เลยอธิษฐานมาเมื่อคืนเนี่ย
จ้ะ อธิษฐานว่าถ้าเลขเข้า เลขเข้าแล้ว เลขที่ฝันเข้าแล้ว
ยายฝันไหม
ยายให้ฝันไหม อัดไม่ว่าลูกพี่
เอาไปเหรอ ธรรมดาล่ะ อยู่หนทางก็ต้องรถแล่นผ่านแน่ล่ะ <laughs> นะ
ไอ้ฝัน ไอ้
ก็เลยคืนเลยฝัน
เออโอ้
เมื่อคืน
เมื่อคืนอธิษฐานว่าถ้าเลขที่ฝันแล้วเข้า บ่ต้องให้มี บ่ต้อง
ให้มีฝันใหม่
ฝันใหม่ ถ้าเข้าอีหลีก็ให้กินข้าวกินน้ำ กินได้ของที่คือหมอรวยบอกอะจ้ะ แล้ววันนี้ แต่ว่ามันเป็นความฝันหรือบ่ฝันจ้ะ เพราะว่ามันเป็นสะลึมสะลือ เห็นช้างมันจ้ะ
เธอหลับมันตื่นบ่
มันเป็นสะลึมสะลือแบบ ไอ้สิหลับก็บ่หลับแม่จ้ะ เห็นช้าง เห็นช้าง แล้วก็ยืนเบิ่งช้าง ช้างก็ยืนเบิ่งเฮาแม่จ้ะ
ส่ำนั้นแม่นบ่
จ้ะ
เออ แต่ฝันเห็นช้างแล้วก็มีโชคหรือเลขเข้าแล้ว
ช้าง โชคเข้า
หรือเลขเข้าแล้วฮะ
ช้างใหญ่ สัตว์ใหญ่
มันเป็นสะลึมสะลือแม่จ้ะ มันบ่แม่น มันเป็นครึ่งหลับครึ่งตื่นแม่จ้ะ เป็นสะลึมสะลือ
ฝันเห็นช้าง
ฝันเห็นช้างเนาะ ก็เพิ่มเติมตัวเดียวตัว เพิ่มเติมตัวไหน มีตัวมักบ่ แต่ฝันเห็นช้าง
ว่าเป็นตัวใดซะ
ช้างมันสัตว์ใหญ่เนาะ 89 ก็ได้ 94 ก็ได้ 93 ก็ได้ บางคนก็ตีหลายอย่างอยู่ดอก แต่ว่าหมอเลยตีเอาไปตรงๆ ไปเลย คือช้างมันเก้า แม่เก๋มันสี่โลด
แค่นี้เนาะ จัง
เออ มันจังง่ายเนาะ
ฝันเห็นช้าง
ช้างกับแม่ญิง เท่านี้แม่ว่าแม่นบ่
เพิ่นก็ฝันส่ำนี้แหละ ฝันเห็นช้างซื่อ
ๆ ตีไหม 94
94 49
กับตัวฝันเก่าล่ะ ใส่กันโลด พี่น้องมาตัวนี้เรียกเอา
มันบ่หลายตัว
เออ เอา นะครับ ก่อนสิเอาฝันใหม่ก็ขอโชว์ฝันเก่าก่อน โชว์ฝันเก่าทีหนึ่งก่อนนะครับเนาะ ก็เพิ่นสิฝันเห็นช้างนี่แหละครับ ฝันว่าปู่มาให้เงินนะครับ เป็นเหรียญบาทใหญ่นะครับ ข้างหน้าเป็น ร.8 กับ ร.9 นำกัน ข้างหลังเป็นธงนะครับ ก็เลยตี 8 พากันตีนี่ตี 891 890 นะครับเนาะ
จ้ะ
อายุแม่เก๋ 42 ย่าง 43 เกิดวันที่ 25 มิถุนายน 2525 นะครับ แล้วมาตัดเหรียญในสามตัวคือ 89 91 90 18 80 ตัวมักของแม่เก๋นะครับ
จ้ะ
กับ 79 ว่างูใหญ่นั่นล่ะ ว่านนี่ก็ไปออกฮานอยปกติคัก เฟียปกติแน่เนาะ 43 เต็มๆ เลยเนาะ เอาบัดฝันใหม่ตีทำนี่แหละพี่น้อง เพิ่นว่าคือสะลึมสะลือคือบ่ได้ฝันเนี่ย
มันเป็นสะลึมสะลือ
อาจจะเป็น
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ครึ่งหลับครึ่งตื่นเนาะ เห็นช้างตัวหนึ่ง
จ้ะ
ช้างเบิ่งแม่เก๋ แม่เก๋เบิ่งช้าง
จ้ะ
ซ้ำนี่เห็นบ่
เบิ่งกัน
เลยตี 94 ตัวเดียวเลยเนาะ หรือพี่น้องเห็นต่างตีจั่งใดก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับฝันเห็นช้างของแม่เก๋เนาะ บ่รู้ก็สิตีไปหลายก็สิว่าหลายตัว ช้างมันตีได้หลายดอก แต่ว่า เออ ช้างก็แม่ญิงก็เลยตีง่ายไปเลยนะ
จ้ะ
94 เลยเนาะ พี่น้องมักใดก็ลอง
จ้ะ
พิจารณาคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ หรือเลขเพิ่นเข้าคลิปแรกแล้วก็เป็นไปได้เนาะแม่ตุ้ย
จ้า
จ้า เลขเข้าฝันเห็นสัตว์ใหญ่เนาะ โหกมา
ให้มีแต่อิหยังติดเก้าที่เฮาก็ลองสังเกตเบิ่ง เฮามาสังเกตดูว่าดีๆ ว่าเลขอิหยังที่ติดเก้าในฝันแรก ที่ติดเก้าก็สิมี 89 91 90 79 ส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
ที่มีติดเก้าเด้อนะครับ เฮาสังเกตเอาเด้อนะครับ อาจจะออกเลขในนี้ก็ได้ ที่ติดเก้าเนาะนะครับ หรือจะเป็นสองความฝันนี่ใส่กันก็ได้ เอาคักๆ เลยพี่น้องนะครับ เบิ่งมักฝันได้เรียกเอา สำหรับแม่เก๋นะครับเนาะ สองฝัน ที่แรกครับเพิ่นว่าบ่ฝันหัวแต่คิดพ้อว่าซั่น คิดพ้อว่าเห็นฝันเห็นช้างนั่นล่ะนะครับ อ่ะ ตามนี้เด้อพี่น้อง เออ ฝันดี ฝันดี
ฝันที่สองก็บ่มีหยังเนาะ เห็นช้าง
เออ เห็นช้างก็มียิงนำกัน มันก็เข้าซี่เสร็จแล้วเนาะ
ฝันเห็นช้างเดี๋ยว
หรือพี่น้องตีเนี่ยก็ลองซอยหมารวยนะ หมารวยก็ตีบ่เก่งกันเด้อ
เดี๋ยวเอฟซีก็สิคอมเมนต์ตีซอยดอก เดี๋ยวเห็นอันใต้คอมเมนต์เพิ่นสินั่นมาดอก
ตีซอยกัน
เอฟซี
รัชกาลที่ 8 กับรัชกาลที่ 9
เออ 89 อะไรอะ ตียากๆ เลย แต่ว่าเที่ยวก่อนนี่
89
เพิ่นก็ถือว่าคักอยู่เด้ รู้สึกว่างวดก่อนก็ฝันเห็นแบบนี้เนาะ
จ้ะ
ฝันเห็นล้อ 9 กับล้อ 5 นำกันในเหรียญเดียว เป็นเหรียญ 2 บาท
จ้ะ
มันบ่ออก 295 2952 เนาะ เห็นว่างวดนี้มีเหรียญบาทเด้งวดนี้ 891 ก็เลยตีศูนย์ไปนำ ว่าวงกลมมาแล้วก็เลยตี 891 890 เห็นปะ แต่ใจหนึ่งมักอยู่ได้ 895 แต่บ่ได้เขียนลง
ซื้อแต่เจ้าของเลย
เออ แม่นเนี่ยมันหลาย
เออ มันสิหลาย
ธอธง ธอธงมันจะเป็นไข่เลข 5 เด้ เราลองเขียนลงได้นะ
อ๋อ ธงชาติ
เออ มันสิไข่เขียนเลข 5 เด้
มันสิไข่เลข 5
ก็ระวังนำเด้อ
เลข 5 บ่
เอายังวะ
บ่แม่นมันเกิดในหลวงเขาบ่
เจ้
05 เขาบ่
บ่แล้ว บ่เกี่ยว มันต้องเกี่ยวกับเหรียญเหรอ เพราะเกี่ยวกับเหรียญ
จ้ะ
พอเหรียญมันก่อนเนี่ยมีล้อ 9 ล้อ 5 มันก็ออก มันออก 25 2952 ไหม งวดนี้มีล้อ 8 ล้อ 9 ก็ต้องเป็น น่าจะเป็นมี 8 มี 9
เป็นเลขก็ลง
เออ แต่ว่าไอ้พี่น้องมักนำบ่เราคิดว่าก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ 895 ก็ได้กันนะ เออ เป็นจังตี 5 แต่ว่าธงมันเป็นเลข พอธงมันคล้ายเลข 5 เด้ เนาะ เอาก็ลองพิจารณาเอาพี่น้องเนาะ มันสิหลายตัว ผู้ใดมักนำหมอรวยก็ซื้อเอา
จ้ะ ตีเอาจ้ะ
ผู้ใดบ่มักก็ตามที่ไว้นี่ล่ะ
มักได้ตีเอาจ้ะ
ผู้ใดมัก
เอาทั้งฝันแรกฝันสองเด้อนะครับ ขอโชว์ทีหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ ที่ตามรับชมเด้อนะครับ ก็ย้ำด้วยเรื่องของฝันนะ ก็คงจะมักได้กะตีเอาเด้อนะครับ ฝันล่าสุดก็ฝันเห็นช้างนะครับ ช้างเดี๋ยวว่ามีเก๋ มีเก๋เรื่องของช้างเนี่ย แล้วตี 9449 ส่วนฝันงวดว่าหั่นนะครับ ฝันก่อนวานเนี่ยคือ 891 890 อายุ 42 43 เนาะ ส่วนวันเกิดคือวันที่ 25 เกิด พ.ศ. 2525 เนาะ ตัดให้กับ 89 91 90 18 มัก 08 เด้อนะครับ ส่วน 79 เนี่ยงูใหญ่ก็ได้ตีนะ เป็น 79 เนาะ ก็คือประมาณนั้นล่ะ สำหรับความฝันเนาะ
ค่ะ
ก็สรุปหลายรอบแล้วนะ เข้าใจเนาะ
ค่ะ
บ่เข้าใจก็รีเบิ่งใหม่ <laughs> สรุปหลายพี่น้องสิงง มันสิเป็นเว้าซ้ำรู้ผลนะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อนะ สำหรับทางเมื่อกี้ ขอให้เอฟซีรวยยกช่องเด้อมื้อนี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แตกสามตัวคักๆ
ค่ะ
ให้เอฟซีรวยๆ เลยเด้อ วันนี้เมื่อกี้
สาธุ
สมปู่อยากมาให้เนาะ
จ้ะ
เออ ปู่เพิ่นก็มาย้ำพังย้ำแนวปานนี้ก็คงจะมีโชคกันได้ดอก
ค่ะ
หาโชคๆ มันๆ นำแม่เก๋เด้อนะครับ มื้อนี้สวัสดีครับ